ก็ขอกลับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาเพิ่มยอดบันทึกคลิปใน TikTok ของเรากันนะคะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากเพิ่มยอดในโซเชียลนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเป็นเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เลยค่ะ และขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากเลยนะคะ เราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้งานผ่านลิงก์นี้กันได้เลย และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลย และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ไปที่สมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วมาเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านกันได้เลยนะคะ และเพื่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวาย ก็สามารถล็อกอินที่ Google กันตรงนี้ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรานะคะได้ลองใช้เว็บไซต์นี้มาแล้วนะคะ ก็มีสมาชิกอยู่แล้วเนาะ เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้าแรกและกลับไปลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะ แล้วเมื่อเราสมัครเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมเงินเข้าระบบกันเลยนะคะ ขั้นต่ำก็ไม่เยอะนะคะ สะดวกปลอดภัยเติมแล้วเครดิตก็จะเข้าอัตโนมัติเลย แล้วก็จะไปที่บริการเติมเงินกันเลยนะคะ แล้วมาเข้ามาแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีให้เลือกถึง สาม ช่องทางเลย ช่องทางที่หนึ่งก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ ช่องทางที่สองก็จะเป็น True Money Wallet และช่องทางที่สามก็จะเป็น Cryptocurrency ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำกันจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการ แล้วก็ไปที่เติมเงินกันตรงนี้ได้เลย และเมื่อเราเติมเงินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกบริการที่เราต้องการกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มยอดบันทึกคลิปใน TikTok ของเรากันนะคะ เราก็จะคลิกไปที่ TikTok กันเลยเนาะ และที่สำคัญนะคะ Account ที่เราจะทำนะคะ ก็ต้องเป็น Account สาธารณะเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นยอดก็จะไม่ขึ้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหมวดหมู่นะคะ เขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกกันหลายหมวดหมู่เลยนะคะ โดยเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของบริการ เขาก็จะมีบริการให้เราเลือกกันหลากหลายบริการเลยนะคะ และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากันนะคะ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลย ส่วนจำนวนที่เราต้องการ เราก็จะใส่เป็นจำนวนหนึ่งร้อยละกันนะคะ โดยเวลาเฉลี่ยของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ สอง นาที จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่ง บาท เสร็จแล้วเราก็ไปสั่งซื้อกันเลยค่ะ แล้วเมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ แล้วเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา และตรงนี้ก็จะเป็นแถบสถานะของเรานะคะ ระบบก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ และสิทธิพิเศษนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใช้บริการสะสมครบห้าร้อยบาทขึ้นไป คุณก็จะปลดล็อกมินิซีรีส์หนังจีนนะคะ ดูได้ทุกเรื่องเลย ฟรีไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ แค่ใช้บริการตามเงื่อนไขก็รับสิทธิ์ดูได้ไม่จำกัดเลย เอาใจใส่ดูซีรีส์กันสุดๆไปเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีระบบแนะนำเพื่อนมาให้เราด้วยนะคะ แล้วก็จะไปที่แนะนำเพื่อนกันเลยเนาะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแชร์เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็ไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนๆได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรานะคะ แล้วก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่ หนึ่งร้อย บาทกันอีกด้วย หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง ก็แค่แนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์ เค เอ็ม Social และทุกออเดอร์ของเพื่อนนะคะ คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มทันที ยิ่งใช้ยิ่งได้ คนใช้เยอะคุณก็มีรายได้เพิ่มไปด้วยนะคะ และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ก็ไปที่ติดต่อแอดมินกันตรงนี้ได้เลย แล้วมาเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็อ่านแจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยนะคะ และในส่วนของเลขออเดอร์นะคะ เราก็จะกลับไปที่ประวัติการสั่งซื้อของเรากันนะคะ เพื่อนๆก็มาคัดลอกเลขออเดอร์กันจากตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็นำเลขออเดอร์ที่เราคัดลอกไว้นะคะ มาใส่ในช่องนี้กันได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของข้อความนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะระบุกันได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะใช้เป็นไฟล์รูปภาพหรือแทรกเป็นสลิปนะคะ ก็ไปที่ Attach File กันตรงนี้ได้เลยเนาะ เสร็จแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการ และก็ไปที่ส่งตัวกันตรงนี้ได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแจ้งปัญหาผ่านทางไลน์ก็สามารถคลิกมาที่ไลน์กันตรงนี้ได้เลยนะคะ และเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สแกน คิว อาร์ Code กันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็จะกลับมาที่หน้า TikTok ของเรากันนะคะ ตอนนี้นะคะยอดบันทึกของเราก็มีอยู่แค่ หก บันทึกเองนะคะ เราก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่ายอดบันทึกคลิปของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดบันทึกคลิปของเราก็เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ เราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้งานผ่านลิงก์นี้กันได้เลย และในวันนี้นะคะ หากเราพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ